สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง 1one.asia มาติดตามความคืบหน้าการเตรียมเปิดประมูลโครงการรถไฟฟ้าสายสำคัญอีก 2 สาย คือสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์มีนบุรีสุวินทวงศ์ และโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะหรือสายสีม่วงใต้กันบ้าง ที่ล่าสุดนะครับมีรายงานข่าวว่ารถไฟฟ้าสายสีส้มเส้นทางดังกล่าว จะเปิดขายซองเอกสารข้อเสนอในเดือนเมษายนนี้ ส่วนรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้คาดว่าจะเปิดประมูลประมาณเดือนเมษายน 2564 เช่นเดียวกัน ซึ่งทั้งสองโครงการจะเริ่มก่อสร้างภายในปีนี้ เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 มีรายงานข่าวจากข่าวนวัตกรรมขนส่ง Daily News ว่านายภัคพงศ์ สิริกันทรามาศผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.เปิดเผยหลังการประชุมคณะกรรมการหรือบอร์ดรฟม.ซึ่งมีนายสรวุฒิ ทรงศรีวิไลอธิบดีกรมทางหลวง ในฐานะประธานบอร์ดรฟม.เป็นประธานในการประชุมโดยได้รายงานให้ที่ประชุมรับทราบความคืบหน้าการประกวดราคาโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงบางขุนนนท์มีนบุรีสุวินทวงศ์ วงเงินรวมประมาณ 120,000 ล้านบาทหลังจากได้ประกาศยกเลิกการประมูลไปก่อนหน้านี้ โดยในวันที่ 1 มีนาคม 2564 รฟม.จะเปิดรับฟังความเห็นผ่านเว็บไซต์รฟม.เป็นเวลา 15 วัน เพื่อประกอบการจัดทำร่างเอกสารหลักเกณฑ์การพิจารณา คัดเลือกเอกชน หรือ RFP โดยจะรับฟังความเห็นในประเด็นต่างๆเช่นเงื่อนไขการประมูลการแบ่งซองประมูลรวมถึงการคำนวณคะแนนซึ่งหลังจากครบ 15 วันจะเปิดให้เอกชนเสนอความเห็นเป็นเวลา 3 วัน คาดว่าจะรวบรวมความเห็นเพื่อจัดทำร่าง RFP เสนอให้คณะกรรมการคัดเลือกตามมาตรา 36 แห่งพรบการร่วมลงทุนระหว่างรัฐและเอกชน พ.ศ. 2562 พิจารณาในเดือนมีนาคมและขายซองเอกสารข้อเสนอในเดือนเมษายน ได้ผู้ชนะการประมูลและเสนอคณะรัฐมนตรีในเดือนสิงหาคมคาดว่าจะเริ่มก่อสร้างได้ภายในปีนี้ และก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2564 การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือรฟม.ได้แจ้งความคืบหน้าการดำเนินงานก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะ หรือวงแหวนกาญจนาภิเษกหรือสายสีม่วงใต้ระยะทาง 23.6 กิโลเมตรว่า อยู่ระหว่างการจัดเตรียมเอกสารประกวดราคาก่อสร้างงานโยธา คาดว่าจะเปิดประมูลประมาณเดือนเมษายน 2564 และเริ่มก่อสร้างได้ในเดือนธันวาคม 2564 โดยรฟม.มีแผนจะเปิดให้บริการแก่ประชาชนภายในเดือนมีนาคม 2570 สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วงใต้ ช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะ มีระยะทาง 23.6 กิโลเมตร แบ่งเป็นโครงสร้างใต้ดิน 12.6 กิโลเมตร และโครงสร้างยกระดับ 11 กิโลเมตร วงเงินลงทุน 101,000 ล้านบาท มีสถานีรวม 17 สถานี แบ่งเป็นสถานีใต้ดิน 10 สถานี และสถานียกระดับ 7 สถานี แนวเส้นทางโครงการรถไฟฟ้าสายสีม่วง ช่วงเตาปูนราษฎร์บูรณะ เริ่มต้นจากจุดเชื่อมต่อโครงการรถไฟฟ้ามหานคร สายฉลองรัชธรรม ที่สถานีเตาปูน เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนทหาร ผ่านแยกเกียรติกาย ผ่านแยกบางกระบือ แยกศรีย่าน เชื่อมต่อกับโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่อน โครงข่ายในเมือง ช่วงบางบำรุมักกะสัน เข้าสู่ถนนสามเสน ผ่านอาคารรัฐสภาใหม่ โรงเรียนราชินีบน กรมชลประทาน โรงพยาบาลวชิระพยาบาล หอสมุดแห่งชาติ คลองบางลำพู เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนพระสุเมรุ ถนนราชดำเนินกลาง เลียบคลองรอบกรุง ไปเชื่อมต่อกับโครงการรถไฟฟ้ามหานคร สายสีส้ม ที่สถานีผ่านฟ้าลีลาศ เชิงสะพานผ่านฟ้าลีลาศ ลอดใต้แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณสะพานพระปกเกล้า เข้าสู่ถนนประชาธิปก ผ่านสี่แยกบ้านแขก เชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงเข้ม ช่วงหัวลำโพงมหาชัย ที่สถานีรถไฟวงเวียนใหญ่ และรถไฟฟ้า BTS สายสีลม ที่สถานีวงเวียนใหญ่ ลอดใต้วงเวียนใหญ่ เข้าสู่ถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน ลอดใต้แยกมหาสวรรค์ จากนั้นแนวเส้นทางจะเปลี่ยนยกระดับ วิ่งไปตามกลางถนนสุขสวัสดิ์ ข้ามสะพานข้ามแยกพระราม2ผ่านสามแยกพระประแดง และสิ้นสุดที่ครุใน โครงการรถไฟฟ้าทั้งสองโครงการนี้เป็นโครงการที่มีความสำคัญมาก นอกจากจะผ่านย่านที่อยู่อาศัย และเส้นทางการจราจรที่หนาแน่นแล้ว ยังผ่านพื้นที่ประวัติศาสตร์ที่สำคัญของไทย ซึ่งจะเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของไทย ให้มีความสะดวกสบาย ดูหรูหราระดับโลกมากขึ้นไปอีก อีกทั้งยังมีการก่อสร้างอุโมงค์ใต้ดิน และลอดแม่น้ำเจ้าพระยาในส่วนของสายสีม่วงใต้ด้วย ดังนั้นหากการก่อสร้างแล้วเสร็จ บริษัทของไทย คนไทย จะได้ทักษะและองค์ความรู้อย่างมหาศาลจากโครงการเหล่านี้ หากเพื่อนๆเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจและกดแชร์ด้วยครับ